สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ วันนี้เราอยู่ในเกมเอ่อ Left four Dead สอง นะฮะเราอยู่ในเซิร์ฟโปแลนด์เปล่าวะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ด้วย นะครับ ภารกิจของเราก็คือ คือไม่รู้ฮะเราเดินตามมันอย่างเดียวครับผมจำไม่ได้ฮะ เอาเป็นว่าเราต้องมีชีวิตรอดออกไปให้จากเมืองบ้าบอคอแตกนี้นะฮะ มันที่มีมีแต่ซอมบี้กูตกใจพวกมึงกระโดดกันทำไมนะ มาดิมาจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม ใครยิงกูเมื่อกี้ มึงบอกกูมาเลยนะ มึงจะปิดประตูหาพี่มึงเหรอ มึงก็เข้าไปช่วยกูยิงดิไอ้สตีน ไอ้เหี้ยโล ไอ้สัตว์กูได้เลยไงกูว่าแล้ว มึงไม่จงใจ กูเพิ่งเปิดคลิปอะ กูตายแล้วล่ะ กูเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ คือคือ คือเพื่อน my friend dude เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้มึงเอาตา มึงจะออกไหมจาก มึงจะออกประตู แม่งได้ไม่กี่ก้าวเองสิบกว่าก้าวเอากูรอดแล้ว โอ้โหให้กูได้ลุกก็เถอะ อ่าตายกันให้หมดอย่าให้มีใครรอด ฆ่ามันแทงเออเยี่ยมมันหวดมันหวดมันเออเอาเอาให้ล้มให้หมด เอาหวดมันอีกหวดมันหวดมันทุบมันทุบมันเออเริ่มใหม่เลย ทุบมันทุบมันดิทุบมัน แล้ว เสือกมาตายตอนที่กูอืมชุบกูดิ ใช่ไหมมันต้องมันต้องมีตัวชุบกันดิ เวลาแน่แน่ไรชอบโก นี่นี่เลยครับศพผมฮะมาชุบฮะ เพื่อนครับใครใครมีที่ชุบไหม ไม่มีอันนี้เพิ่มที่เพิ่มเลือดนี่ไงหลังมึงอะ เอ้ย เรากลับมึงชุบดิมึงชุบมึงเดินไปไหนอะชุบดิ เอ้า เอาไอ้ ไอ้ตอนนั้นน่าไปไหนอะ เฮ้ยมาชุบกูก่อน ปล่อยให้มึงมาชุบกู อ๋อมันไม่ชุบฮะมันเลยที่จะใช้อีกแบบหนึ่ง โอเคงั้นตอนเราก็กลับมาครับแต่ปืนกูไม่เหลือชักกับอุ้ยกูเห็นตัวไรกูเห็นตัวไร ปืนไม่กูโอ้พวกมือมือไวมากอะเมื่อกี้กูเห็นแล้วนะ แต่ทางไหนน้ำน้ำน้ำดีฮะ ไม่มีล้มด้วยเหรอ กระโดดล้มไงวะ นะกูกูกูว่ากดไม่เป็นไอ้รถทำไมรถรถทำไมรถเคลื่อนที่ เอายิงนะช่วยช่วยยิงก่อนฮะ ไอ้ของของของพี่ กูกด E แล้วมันกูไม่ได้ของ เอาไปบอมกูไปบอมกูเอากูจะได้ปืนนะตอนเนี้ยอยากได้ปืนใครหาปืนให้กูได้ก็ ขอปืนหน่อยจ้าขอปืนหน่อยจ้า ปืนหน่อยจ้าเพื่อนจ๋า โหไม่มีป่ากูมีปืนสั้นอย่างเดียวเนี่ยนะ นี่ไงฮะท่านผู้ชมฮะเรามีอะไรฮะ กลับไปเอากระสุนหน่อยนะ กระสุนกูจะเอากระสุน โอเคไป รู้สึกมันน่าจะเหมือน เหมือนที่ส่งเออเหมือนที่อะไรวะ ขนส่งของเหมือน airport อะ เราเราอยู่ใน นี่เหรอวะ สนามบินปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะจัง เยอะแท้เยอะแท้เหรอ ไอ้เพื่อนเพื่อนเราเพื่อนเราโดน โอ้โหเป็นไง กูยิงแล้วไม่เก็ตทำไมมันไม่ขึ้นชื่อกูวะ อ่าน้ำฮะใครใครรู้ทางน้ำครับ อ่า เข้าไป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 เช็คของก่อนเช็คของ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ cover ให้เพื่อน อ่าใช่ลอกกูทางไหนเนี่ย มันทางไหนอะ บอกทางไปสิ โอ้ของไม่มีเลยมันแย่ว่ะ เป็นอะไรนะใช่ไหมนะ เราต้องเป็นผู้พิชิต ผู้พิชิตผู้พิชิตผู้พิชิต ไปทางไหนล่ะออกไปทางนี้ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไปเลือดกูเลือดกูยังเต็มอยู่ Boomer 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 ไม่มีใครยิงเลยไม่มี โอ้ของก็ของซ้ำๆซากๆฮะ ระวังกล่องไฟก่อนนิดนึงฮะเราต้องใช้ armor โอเค ทำอะไรกัน อุ้ยมีเครื่องบินเจ็ตด้วยมีเครื่องบินเจ็ตมึงก็ลงมาช่วยกูดิหรือเสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยกูเห็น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  ตายยังตายยัง ตายยังเสร็จ อ่า เราเป็นคนดีฮะเราต้องเป็นคนดีต้องช่วยเพื่อน อ่ะลุกขึ้นมาอย่ามา อู้งาน เราต้องเอาชุดเฮ้ยของของ ตกใจนึกว่าเสียงอะไร ปาไป ไปแดกไอ้หนู บุกมือยิงดิยิงดิเพื่อนยิงดิ อ่าช่วยช่วยฮะช่วยฮะช่วย โอเคลุกฮะไอ้น้องไอ้สองเอ้ย ไปฮะ ยิงชัดเจอใช่ไหมไอ้ตัวแขนโตไอ้แขนโต ไม่ได้แดกกูเลยไอ้สอง ของ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยกูก่อนดิเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งห่วงเก็บของกันดิ อ่าต้องเป็นคนดีมากของมาก L C L C L ชื่อส้นตีนมึงอะไรของมึงอะ C L กูแดกก่อนแดกก่อนแดกยาก่อน แดกก่อนแดกก่อนแดกก่อนต้องช่วยเพื่อนนะฮะต้องช่วยเพื่อนนะกด E ไปครับ ลุกมาดิลุกมาลุกมา อ้าวไอ้เช่นนี้บั๊กหรืออะไรนะ กูดูมันมุมดูมั่วซั่วกันไปหมด นี่อะไรอะกระป๋องโค้กหรืออะไร เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก็ไม่ได้ด้วย มีเป็นดิตมีอะไรไหมอ้าวถึงแล้วเหรอถึงแล้ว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 เปิดดิถึงแล้วเปิดดิฮะ ถึงแล้วเปิดดิฮะ ยืนหาพี่ยี่พวก พวกมึงอะพวกมึงอะมามากันได้แล้วเร็วมานะ พวกมึงจะมายืนปั๊มกันได้ไม่ไม่ไม่ เขาเขาต้องเอาชีวิตรอดเพื่อนเลย โอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ่านี่กูยิงเพื่อนใช่ไหมเนี่ย มึงมากันได้แล้วมึงมากันได้แล้ว ว่าแม่งไม่จบอ่ะคอยดูเดี๋ยว เพื่อนนะครับเพื่อนนะฮะเร็วฮะวิ่งครับกลับหลังหันนะตอนทิ้งเพื่อนไว้แล้วครับจังหวะนี้เรา เปิดสิฮะเปิดสิฮะ เปิดสิครับเปิดสิ ไอคนนั้นนะไอคน พี อี อะไรนะมันต้องเป็นคนเปิดประตูใช่ไหม แล้วพวกมึงอยู่ไหนไอคนเปิดประตูอะ ยังไม่อยู่นี่ ไม่ใช่ โอ้โอ้เป็นคนยิงโอ้เป็นคนยิงโอ้ต้องได้ของโอ้ต้องได้ของโอ้ต้องได้ของ อุ้ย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  โอ้ยชัยชนะชัยชนะอยู่เพียงเอื้อมมือ ชัยชนะ เพื่อนมาช่วยผมหน่อย เห็นกูไหมเร็วมาเยี่ยมมากเพื่อนเพื่อนรักเออเยี่ยมมาก ลุกขึ้นมา อ้าว หาย ยิงมัน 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 ไม่ใช่ยิงกู เอ้ยยิงมัน มันยิงกูทำไมล่ะ Hunter Hunter ยิง Hunter ดิ ยิง Hunter ดิ ยิง มึงยิง Hunter ดิ เออ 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 เอามา มา มึงมา คนล้มมึงก็ซ้ำนะ ไอ้ซอมบี้ป่าเถื่อนนะ มา มา เออ ประตูแม่งอยู่แค่เนี้ย เอ้ย ประตูมันอยู่แค่เอื้อมมือครับท่านผู้ชมฮะ เราไม่สามารถที่เปิดไปได้ ต้องลอยตัวข้างหลัง นั่งเที่ยวเล่นนี่ไง นอนเล่นกับ hunter อยู่นั่นน่ะ เอ้ย ย่ำแย่